เฮ้ยล้เฮียสถุลเฮียบังอยู่ไหนไว้สัตว์กูอยากก็หมัดกูเข้าไปทาบหน้าแม่ชิบหายเลยเฮียันอยู่ไหนวะไอพี่พี่พูดงั้นพี่ผ่านผมไปก่อนดีกว่าเอพี่ก๊อตพี่ก๊อตกกอตไม่เข็ดดอน้องโอเคเฮ้ยเฮียมีด้วยเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 เดีฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดียว๋อไม่พี่เล่นสนับอ่ะานล้อกับลูกหรอแล้วไม่คุยกับลูกอ๋อคุยกันแล้ว รอบลูกแล้วไม่คุยหรอต้องให้สอนหรอไม่อยู่อาสวนหรอสวนหรอสวนหรอเบาเบาเบาเฉินเบาหน่อยเพื่อนเบาหน่อยไม่ไม่ใช่รถที่เมืองซอมบี้เด้อเบาหน่อยเบาหน่อยยาเคินมันแรง ไั่นมีลำโพงป้างวะผู้จะเปิดนี่ให้ฟังมามามีมีมีเรื่องอะไร6-2ข้าบะมาณแต่ดนาระบิดไม่ไหวเฮียเฮ้ยคนเราไม่ง่วงเลยอะไรนะ6-2เหี้ยอะไรวะเนี่ยครับอุ้ยโดนดีครับมาเปิดลหโพงอุ้ยเอาไอ้สัตว์ยางแตกเลยไอ้เหี้ย พี่จอห์ปพี่ถุงจองเลยว่าไงน้องชายของพี่สวัสดีครับเลยโจสวัดีน้องเชพปี้สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับพี่จอหโอ้ยแสงบวกห้าแสบตาว่ะย่าโจ้าไหนเป๊ะเจ้าไหนเป๊ะสวัสดีน้องสวัสดีเทสสวัสดีครับไม่คิดว่าโจมกินเสียงได้ยินเสียงโจด้วยไงเตยงหนูหล่อไหมเตยงหนูหล่อเฮ้ยดีขึ้นนะสวัสดีครับจอร์นบินครับเห็นหน้าพี่กำลังแตกหนุ่มเจ้าดิน้องกกินนี่ครับกินเลย อะไรนะคืนนี้เหรออ๋อได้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 ลองลองต่อยสังหมัดเลยพี่ผมอยากรู้มันลดเยอะปะมันก็ไม่แรงหรอกเนาะมันก็บบกให้เองจอดน้องมันแค่เดียวเองแกจะรับโอ้โพี่พอรับครพอเราจะไปเพิ่มน้ำแหวนรุ่นเขาเรียกว่าแหวนลุนเนาะหกหมัดหกหมัดจอดหกหมัดหกหมัดลุนหกหมัดลุนเลยยุคเมื่อก่อนเลยว่ะพี่เออหกหมัดลุนในเฮียของดีจ้าดอื่นจะเพิ่มเอ่อ อย่ามองหน้ากูสตัตว์เฮ้ยพี่เฉยสวัสดีครับพี่เลิฟ <c oughs> อ้าวอ๋อไอ้หลงนี่วะตัวดีน้องแซมนี่แซมไปเอาดิแซมน้องแซมสวัสดีครับเฮ้ย <c oughs> เห็นในมือพี่ปะเห็นในมือพี่ปะ,ปน,ะ,ะปน้องเฮ้ยเาะเห็นแ <c oughs> ล้วน้องเห็นแล้วน้องเฮ้ย โคตรสวยอ่ะพี่เลยแซนแต่พี่เฉินเขาบอกเขาจะขึ้นให้ทุกคนในแก๊งกันนะเว้ยไม่น่าใช่นะจอร์เอันนี้ไม่เวนหน่ะแว้นหน่ะเว้นหะพี่ตัวตีซื้อร้านไหนอ่ะพี่ปากดีตอแหล่พี่พี่กับพี่มัดหนักจอดมัดหนักจอดมัดหนักจอดมัดกูหนักจอดเล่นข้างบนไงน้องให้ขามันยืนไว้ไงอะไรนี่มายืนทำอะไรกันวะรอจบแคปรัวๆเลยเหรอคือยืนรัวๆเลยเหรอตำรวจไม่จับพวกมึงเลยเหรอยืนจอยแหวนหลับแล้วเนอะพี่มันเอ็นหลังไปแล้วอ่ะ อ้าวมึงเลือกแบบนี้ยังได้สัตว์อุ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เคี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องใช่ไหมน้องพี่พี่แจ้งใบนะน้องอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องอะไรครับเนี่ยเฮ้ยน้องอะไรครับเนี่ยเล่นอย่างนี้พี่แจ้งใบนะน้องอะไรเนี่ยเฮ้ยน้องมาดิหมัดเวี้ยห้ามึงจะหมัดไอ้นี่มานน่าเทวดากูมานน่าไอ้ดูดูกฎประเทศดิ่ดน้องมาใช้มาโคมาโคเลยอ่ะน้องอะไรเนี่ยดูกดประเทศเอออะไรเนี่ยน้องเออดูกดดิ่ดไอ้เคี้ยนได้ยังไง พี่ทำตัวแบบยางดิน้องพี่หมัดใช่ปะพี่หยงทกับมึงคนเดียวแค่นั้นแหละยงเท้าอ่ะปากเก่งเหรอไอสัตว์ปากเก่งกับกูเฮียปากเก่งกับกูหรอปากเก่งกับกูเอ้ยหมายว่าอยะไรเอ้ามาดิเฮียหม้ยมึอตีคิกุเวลาคิดิคิกูสิง ขี่กูซีนี e ่ันต่อยไหนกันไว้ส ja ัสข ja ี่กูซีสั์เอาดิเฮียมึงขีกูซีมึงขี่กูัดิขี่กีพี่กุีขี่กูีเฮียไหนมันอยู่ไหนเอนสันดาเฮียอะไรเฮียหัวตายขี่กูศีขีกูซีขี่กุซวินม่ต่อยวนตายเลยขี่กูศีขี่กูพี่พี่ทันไปไหนสวยนครัอีลีสขี่ขีกูีขีกู เคกูสิเคกูเคกูดิเคกูดิ๊มแล้วไม่ยอมปั๊มเลยโอ้ย๊มเพีไม่ทันไหนเฮียแค่ปล่อยแรงจัดปั๊มไม่จริงปั๊มไม่ทันเลคกูสิเฮียคุณปัดเฮียดูแหวนรุ่นกูด้วยพี่พี่จะจ่ายเงินแก๊งแล้วนะครับพี่อะไรจ่ายเงินแก๊งที่ใครวะผมตอนนี้เขาให้ผมเก็บพีกลุ่มเราเขาให้ผมเก็บกลุ่มเราอ๋อโอเคเอาเปรียบตำแหน่งเหรอใช่พี่ดันเองขึ้นมาเก็บเองเลยเหรอโอ้โห S <S จะกับว่าเขาให้ขึ้นมาดีกว่าพี่อ๋อตำแหน่งมันขึ้นนะว่าตาผลงานนะถึงวะล่ะไม่ใช่พี่ไม่ใช่แบบช่วยๆกันไงพี่ช่วยๆกันท่านอยู่ไหนอ่ะครับใช่ใช่ใช่อเ,เอ <S <S <ixa S 3> าละาเดี๋ยวใช้ได้เดี๋ยวใช้ได้ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนไอ้เที่ยไอ้เที่ยมาอยู่หลังศิษย์เราคิดว่าไงใครวะอยู่บ้านเย็ดหลังศิษย์เหรอมันเย็ดโด เอโดเด็กมอลังไข่แน่นอนไม่พี่มาเรียนพี่มาเรียนถึงตัวไวเลยอะถึงตัวไวเลยอะตำรวจคือตำรวจหายหมดเลยตอนนี้เฮ้ยจูน้องสวัสดีครับพี่เฉินเคยเจอพวกนักมวยมาหนักๆปะเคยเจอเคยพบเจอแบบนักนักมวยมาหนักๆปะเคยครับเคยครับพี่ไอจูเคยเล่าน้องเคยครับพี่เคยมาแล้วอีกจูหนึ่งเคยปะอีกจูหนึ่งเคยเจอนักมวยมาหนักๆปะ อาจูอ่ะอาจูอ่ะเคยเจอนักมวยมันหนักๆปะยังไม่เคยพี่ได้เลยโอเวอร์หลบเลยน้องไม่ไม่มเห็นผมเห็นที่แหวนพี่แล้วแหวนรุ่นพี่อ่ะใหญ่นะนี่พี่พี่แหวนรุ่นพี่ใหญ่นะเคยเจอนักมวยมันหนักๆไหมพี่อะจะทำามึงเคยเจอนักมวยมันหนักไหมนี่มึงเคยเจอนักมวยมันหนักๆไหมมึงเคยเจอนักมวยมันหนักๆไหมมึงเคยเจอนักมวยมันหนักๆไหมโหพี่พี่ลังแกคนวีทางซ่วเนี่ยอ้าวให้น้องเลือง ฮึ่มฮึ่มฮึ่มมันเคยจะดักมวยมาหนักๆปัสสัตว์ฮือสัตว์ขนาดน้องพี่พี่ยังไม่เป็นเลยวนะฮือฮือฮือจิตใจพี่ทำด้วยอะไรนะฮือฮือฮึ่มฮึ่มฮือฮือมึงเคยจะดักมวยมาหนักๆไหมมึงเคยจะดักมวยมาหนักๆไหมสัตว์่าน้องพี่คนนึงไว้พี่เฉินไอ้าทีนะเจียวเจียวเจียวไม้ไหมเจอไม้อะุวมเราใช่ไหมพี่แม่มาถึงนัดเองรวมๆอ่ะ เอยากเจอพวกไต่เก่งๆเว้ยอยากเจอปต่เก่งๆอ่ะเป็นๆ่อยอ่ะลองของไนชิปลองของเหรออุ้ยอ่ะนี่มึงสู้อรออ้ามาดิเห็นเขาทำเบลห้ามาให้พี่สวนอยู่แล้วพี่หลงมาดิเฮียสัตว์ปากเก่งปากเก่งปากเก่ง ปาเก่งปาเก่งปาเก่งอวดดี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 กับกูอวดดีกับกูหรออวดดีกับกูหรอเอาดิอ้ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเฮ้ยคนมือสนับไปทีอวดดีกับกูหรอเฮ้ยอวดดีกับกูหรออวดดีกับกูหรอเฮีมือสนับมาดิเฮียอวดดีกับกูหรอมาดิสาธุสนับละมึงมาดิเฮียยื้มาดิมันเดืบเฮ้ยเดบเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะยึดแน่เฮี่ยมันสนุกไรสัตว์อวดดีเหรอจกครับจกครับจวคับดี๋ยวเวลาเวลาเอามาๆจบได้แล้วเฮี่ยอะไรวะพี่แอดมินวายสัตว์ตเอาให้ตื่นหน่อยดิยังไม่ได้ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้วงการจบวงการทำยานี่มันสุดยอดสูงกูง่ายอย่างี้เลยยาบ้ามันสุดยอดจริงยาบ้าเฮี่ยอะไรวะไอสัตว์กูเออ็งหลัะ เฮี้ยแกล้งใบแม่ไงสันเฮี้ยแล้วมันฝึกต่อยปะมันต้องไปฝึกต่อยไม่สอดลอยเฮี้ยพวกมาโคกูแจ้งใบหมดไอ้เฮี้ยแล้วให้ผมเอหลังอะตอนนี้ใครสวนกูมาโคกูแจ้งไปหมดไอ้เฮี้ยมาโคนี่คล้ายๆมาคาะพี่แล้วกูไป็นรอยรอยสิบนาทีกูค่อยมาพี่เชิญมาดีครับพี่เชิญมาโคมาคะสวัสดีน้องทองสวัสดีค้าไปทำน้องชายสวัสดีครับพีี่ครับไปเบ้นกายคือมาเลยครับพี่จะไกลเป็นไหนทองหาจุดเหมือนไปบังไปไหนแล้ววะ ไปเลยไปเลยไปเลยพี่บาปไม่อยู่หรอไปหรอที่เราไม่ได้อยู่นะี่ครับไงพี่อยู่ที่จกครับ่กูซึมแน่เลยว่ะตอนนี้อ่ะมดี๋ยวผมอยากใหตายไม่ได้ปั๊มผมไม่ได้ปั๊มเลยเอ้ยแคปให้ใครอ่ะแคปให้ใครแคปให้ใครสามหกสี่สามหกสี่สันแด่วะสันแดวะหมวกขาวแกไม่พี่สันอยู่ไหนสันเอาเปล่าโดนสามหกสี่ครับพี่เฮ้ยแล้วเยี่สตุเยียบังอยู่ไหนไว้สัตว อยากเหมัดกูเข้าไปทาบหน้าแม่กชิหายเลยเฮียมั่อยู่ไหนวะไอพี่พี่พูดงั้นพี่ผ่านผมไปก่อนดีกว่าไอพี่กอพี่ก้อกอกก้อไม่เข็ดหรอนอะโอเคเฮมีด้ยหรอ้ยเีดีวยเดี๋เดียเดี๋ยวเดี๋ยวเดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี้ยชี่ยมีได้งวะีเด็ดเมื่อคืน่ะพี่คนบ้ากี่ทีวะก้อนกี่ทีอ่ะยีสพี่หนึ่งีอย้เีย เดดือเชี่ยนรกแก๊งเรามีทั้งสามคนอ่ะพวกเยอะนะเชี่ยแล้วต่อยโคตรแรงเลยสัตว์เมื่อกี้ก็ตกใจเลยเฮียคิดว่าเฮียจะใช้มีดเชี่ยเฮียจะใช้มีดสัตว์พี่พี่สามสสามส่วราสามเสี่ยงสองเสี่ยนะพี่ไม่ไม่สามส่วนถ้ากูสามส่วนมึงกูสามส่วนตัวเองดีกว่าเชี่ยเดี๋ยวผมซื้อแร่นะเชี่ยสูญอยู่เลยได้ครับได้ครับได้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 ไม่ไม่เดือดที่เฮียหลงนะครับนั่นจะไม่พอครจะบอกสลับกันเหรอนี่กำลังจะทำสลับกันเหรอไม่ไม่โอ้ทำขวานแค่ขวานอ๋อขวาน กูกลว่ากูจะทำสนับอีกอีกอันหนึ่งอ่ะเอ้แต่กูรู้สึกว่ามันตีไม่ยากเลยนะเว้ยไอไอสนับอ่ะสองมืออน่าจะเฟี้ยวอ่ะเวลให้ใช่ป่ะก๊อตจากที่พี่ลองตีเองตีบวกห้ากี่ทีผมว่าสี่กับห้าไม่ยากเว้ยแต่พี่ว่าไป่สามพี่ว่ามันมันมันง่ายกว่ากว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะจากที่ลองนะพี่ว่ามันง่ายอ่ะง่ายกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนตียากกว่านี้ผมใช้ไปไปแปดอันอ่ะพี่หรือเราลงดีวะดีป่ะพี่ผมตีไม่ลดใช่เป็นไม่ได้นะเออพี่ก็ตีไม่ลดคันเลยไม่ลดเลยน่าจะดวงดีแหละแต่ใส่กันร้อยนนะพี่่ใสกัร้อยด้วยนะใช่กกกััันนนนรร้้อออยยเหมื แต่แม่งไม่ลดไม่ลดสักขั้นเลยไม่รู้ว่ะนี่พี่ไม่ชัวร์ว่ะผมว่ากันลอยมันกันลอยเราแน่เลยผมแต่บอกว่ามันจะมีโบกหกโบกเจ็ดด้วยนะน้องอนาคตอ่ะว้ามันเกิดที่หัวบวกไม่เนี่ยนะพี่ก้อยเข็มก้อยเปย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่เกาก็ยังไม่เข้าอ่ะโคตรก็สเลยนะเว้ยอะไรก๊อตมีอะไรอ่ะเอ้ยอันนี้คือค่าอะไรอ่ะ เข้มค่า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 เกาะที่คนมมีคนมาซื้อไปครับค่าอ๋อเกาะแกงใช่ไหมไม่ใช่ครับกลับไปเงินแก๊งโอเคครับรู้เรื่องพี่เดี๋ยวดีครับสวัสดีครับอะไรนะปตีสวัสดีครับพี่วัสดีคร้ถามอะไรมาอะไงมีอะไรผมไม่พิ่เล่นสนับอ่ะถ้าล้อกับลูกหรอแล้วไม่คุยกับลูกหรอคุยกันแล้วล้อกับลูกแล้วไม่คุยหรอต้องให้สอนเนาะไม่อยู่แอ่ะพี่ สวนหรอสวนเหรอสวนหรอมาดิอาดิอาดิทำไรสพานนี่ตอบโต้ได้ไหมอ่ะทะเลาะกับลูกด่าลูกหรอคุยกับลูกด้วยอารมณ์คุยกับลูกด้วยอารมณ์หมอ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 คุยกับลูกด้วยอารมณ์หรอคุยกับลูกด้วยอารมณ์หมอคื่อพอไม่อยู่แล้วดูแลลูกไม่ได้หรออืม ไปติดสาวมาแล้วยังจะมาพูดอีกนะเอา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 อแรงกันเนี่ยอีแหลงกันเนี่ยอแรงกันเนี่ยเรื่องจริงหรือเปล่าเอาเรื่องจริงไม่เอาไอโจบอกแล้วอีแหลงนม่ได้บอกพี่เชนพี่เชนขึ้นรามาตังค์พี่โจบอกก็เลยรู้อ่ะดิก็บอกแล้วจะไปบอกเดี๋ยวเก็บเงินแก๊งก่อนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอ้าใครยิงยางพี่อ่ะอีพวกแมงพวกแบงยิงอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เงินแก๊งพี่มันไอ้นี่มันค่าบัตรอันเจียวเขาาบัตรอันเจียวออกไงต้องไปเอาเงินคืนไหมเอาบัตรเจียวไม่มีแล้วเหร ใช่มันเป็นแบบว่าประกันตัวเหมือนแต่ก่อนนะพี่จำได้ไหมที่เสียเงินอะเสียเงินเลยอ๋อซื้อด้านหน้าด้านหน้าเลยใช่ปะก็ดีนะเขาใส่บินไงหนึ่งเจ็ดสี่นี่ก็ประกันได้หมดทุกอย่างเลยดิเดี๋ยวนี้กลับมาดูแบบแรกใช่ปะก็โอเคอยู่นะอรย่างนี้อ๋อสี่ล้านสี่โอเคหนึ่งศูนย์สามแปด ททีี่่่จายอ๋อไม่ต้องห่วงกูยันนี่อยู่แล้วไม่ของกูยัดกูยัดเงินเข้าแก๊งไปแล้วสิเข้้านี่แลวกูเปิดกาชามาสี่สิบกว่าล้านกูใส่เข้าแก๊งไปหมดแล้วกูไม่ได้ใช้อะไรเลยไม่แก้บังไม่แก่บางเหรอไม่ไม่ครับสุดท้ายกูต้องควักออกมากูจะเอาเงินควักมายังไงมัใส่ลงไปแล้วเลยรวมลงไปข้างในหมดแล้วของทุกอย่างเข้าแก๊งหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกโจใหม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวอ๋อพี่บอกพี่บอกติ๊บไปแล้วพี่บอกติ๊บไปแล้วว่าพี่พี่เปิดกาชาพี่ใส่หมดเข้าไปหมดเลยเพราะพี่ไม่ได้ซื้ออะไรของตัวเองไงนั่นแหละกลุ่มเราเดี๋ยวผม กูแต่งใส่หลายกูเลยเฮียดูดิเฮ้ยครับโจโจโจพอดีมาเชลกุ้งอะไรเนาะมันต็บพี่เฉินนะพี่เฉินเขาเติมกระชาใส่ไปละสี่สิบกว่าล้านโอเคพี่โอ้โหขอโทษนะเวลาโจก็มีอีกเรื่องนะคะพอดีค่าค่าดูแลบ้านนะคะค่าดูแลอะไรน้าให้เก็บทุกวันอาทิตย์รับงานเหรอเดี๋ยวนี้พอไม่เจอกันนานแล้วรับงานเหรอถึงไงเฮค่าดูแลบ้านคุณนะคะคุณเฉินบ้านที่คุณไม่อยู่มาตั้งนานเพราะไปไหนก็ไม่รู้อะค่ะ คิดถึงก็พูดมาคิดถึงจะมาทำเป็นอ้อมค้อมว่าเอ้ยไม่คุณไม่อยู่คุณไม่อยู่เลยนะพี่นอะไรพี่มินิต่ออะไครับเมื่อกี้พูดถูกใจเอาอาคาไปกินจานนึงกระเป๋าหนึ่งศูนย์สี่สองเมื่อกี้พูดถูกใจไปกินจานครับอ่าโอเคเสียแรงที่ซื้อของให้มึงไม่เป็นไรกูแค่จำไว้แค่จำไว้ครับผมวม่าไงครับมันมีค่าตัวที่ไม่นี่แสดงละครให้พี่หลงด้วยอะค่ะ นี่ยังกล้าเอาเงินกับผมอีกเหรอถามจริงคับอันนี้ไม่ไม่รู้จะแจ้งใครดีอะคะพี่ยังยังยังจะกล้ากับผมอีกเหรอถามจริงเงินตรงนั้นถามจริงเันา็เราโดนจ้างจากคนในแก๊งของอเฉินไงใช่แล้วยังไงเอ้าต้องเก็บเงินสิคะแต่เฉนไม่รู้เรื่องจะมาเก็บเงินอะไรเอะเฉนเป็นคนโดนกระทำจะมาเก็บเงินอะไรไม่ไม่ก็เอาเป็นว่าค่าดูแลทั่วไปก็ได้ค่าดูแลบ้านของผู้ดูแลก็ได้ค่ะค่าดูแลบ้านอะไรเท่าไหร่ เขาบอกว่าแล้วแต่จะให้เลยไม่มีมไม่ดีไม่จ่ายโอเคโอเคคือโอเคถูกไหมเออไม่เป็นไ,ไ,ไรเดี๋ยวบอกนะแค่นั้นแหละ คิดฟ้องเลยคีฟ้องมันเดียวตายไม่ใช่มันต้องรายงานไงจริงจริงมาริก็ไม่ได้อยากได้มาริก็บอกว่าเออมาริช่วยฟรีก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่ามันมีคนอื่นน้องมาชดอื่นด้วยเหรอไม่ได้ประชดมาริพูดจริงๆประชดมาริก็อยู่กับด้วยมันต้องนานมาริดูแลก็เลยก็เลยพอแบบว่าอย่างนี้ก็เลยประชดถูกไหมก็เลยมาประชดกันมามาแดกดันถูกไหมไปะชดเรื่องไม่มาชดแกงผมใช่ไหมอันนี้คือประชดแดกดันถูกไหมไม่ใช่กูสินะ เป็นอะไรพี่เชิญกินเดีกินมังจะเปเท่าไหร่เท่าไหร่อะเท่าไหร่เขาบอกว่าเท่าไหร่เขาบอกว่าเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เราคิดว่าเราเอาร้อยดอนอ่ะได้ได้ได้เท่าไหร่ก็ได้จริงๆคือแบบว่าจะให้ก็ได้ได้ได้จริงๆไม่ต้องแบบว่าเอาไม่ให้ก็ได้ด้วยหรอก็แจ้งจะแจ้งได้แจ้งนะถูกว่าทั้ไว้ไม่ไม่ใหฟองมีฟองเลยคนชอบเลยไม่ฟ้องก็จะเ้็นแบบแจ้งอะไรอย่างเงบ้ยอย่ามาอย่างาอีกเค่เรื่องฟ้องแล้วนะครับ เอาอยากได้เท่าไรเอาอยากได้เท่าไรดูแลกี่คนะดูแลกี่คนดูแลดีเปล่าถามก่อนได้ถามคนในแก๊งก็ได้ค่ะจริงมานีก็ไม่ค่อยได้อยู่เอาคนดูเฮ้ยไอ้ตอนที่กูไม่อยู่สภาเขาดูแลบ้านเราดีเปล่าวะเฮียผมไม่ค่อยเจอเขาตีสี่ตีห้าเลยครับอ่าโอเคไม่ค่อยเจอหักไปอหนึ่งก้อนหลงว่าไงเพื่อนผมหลงเล่นผมหอกเล่นผมหอกเล่นไม่ต้องถามหรอกว่าสภาดูแลดีไหมแต่มึงไม่อยู่แค่นั้นแหละออาอะไรเนี่ยหลงเพื่อนอะไรของอะไรของแกวะเพื่อน อันนี้กูโดนเตะกันสี่หนึ่งนี่ไงก็ผมกลับมาแล้วไงพเพลินเอางี้ดีกว่าหนูหนูไปบ้านพี่อะบ้านพี่ไม่เคยล็อกเลยหนูหนูหนหน <S 2> <S 2> ตอนนี้ก็ไม่ล็อกครับตอนนี้ก็ไม่ล็อกตอนนี้ก็ไม่ล็อกจมันก็เข <ไป S 3> ้าบ้านนะครับเราก็เออเราแบบว่าเราอยู่กับแบบว่านี่ไงแบบว่าปล่อยให้ทุกคนเข้าเดินเข้าออกได้ไงแล้วบิดเข้าใจไหมอ๋อเดี๋ยวแล้วผู้พัดทถิ่นเขามาก็อยากใครอยากเข้าไปอยู่จะหลบแดดหลบฝนก็เอาเลยนี่นี่ใช่เราหดเป็นคนใจกว้างไงแล้วบิด หนูก็เป็นห่วงนะว่าเดี๋ยวโจนเข้าอะไรเงี้ยหนูแบบหนูวนไปดูทุกวันอ่ะไม่มีใครเลยครับยืนหน้าบ้านเขาอยากให้โจนเข้าแหละมาเรียกว่างานดีอย่างเงี้ยดูแลกี่คนให้คนละแสนละกันอุ้ยอันนี้ต่ออาทิตย์นะจริงๆไม่ต้องให้เยอะก็ได้ใช่แบบว่าค่อยๆให้ทีละเดือเกนได้เหอใต่ครับงานให้คนละห้าหมื่นกันได้ไปละครับ

i don't believe in destiny i just do what's best for me don't listen to my enemies they're just full of jealousy Duh, this legacy you gon' see what's left of me you gon' see success in me you ain't seen the rest of me. i just wanna be the best at what i know